สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังน้อง กระต่ายนะคะน่ารักน่ารักต้อนรับปีกระต่ายนี้นะคะนุ่มมากๆค่ะนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือ ละลายนะคะจากนั้นนะคะไข่หนึ่งฟองตีเป็นไข่เจียว ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะไม่หมดนะคะครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทาหน้าขนมปังก่อนอบ คนค่ะ สูตรนี้ไม่เยอะนะคะนวดมือได้นวดเครื่องได้นะคะ ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัวนะคะจากนั้นแป้งทำขนมปังนะคะนวดมือได้นวดเครื่องได้นะคะแป้งไม่แฉะมากนะคะสูตรนี้เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะ นวดนะคะ หลังจากใส่เนยไปแล้วเนี่ยแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวแป้งจะหายแฉะค่ะสูตรนี้แป้งไม่แฉะมากค่ะนวดมือได้สบายๆค่ะ มันนวดจนเขา เนียนมือดีแล้วนะคะ นะประมาณนี้ไม่ได้เช็คฟิล์มอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งเลยนะคะใส่น้ำมันลงในอ่างผสมเล็กน้อยนะคะกันติด ลูบให้ทั่วๆค่ะแล้วก็ลูบบนโดด้วยนะคะ ครึ่งโดให้เนียนดี นะคะเราจะพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงประมาณนะคะช้าเร็วต่างกันเล็กน้อย บ้างนะคะแล้วแต่อุณหภูมิห้องเนาะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งก้อนกันนะคะ มันจะตัดเป็น45กรัม5ก้อนนะคะแล้วก็10กรัม10ก้อนนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลแบ่งครบแล้วนะคะ45กรัม5ก้อนแล้วก็10กรัม10ก้อนนะคะเราจะมาคลึงกลมค่ะไล่ลมแล้วก็คลึงกลมนะคะ เพื่อที่จะพักแป้งก่อนขึ้นรูปนะคะ เมื่อครึ่งกลมหมดแล้วนะคะทั้ง 5 เซตนะคะ มันจะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้นะคะให้กลูเตนคลายตัวนะคะประมาณ 15-20 นาทีค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเรามาขึ้นรูปกันนะคะหยิบมาทีละก้อนนะคะป้าเอาก้อนอันแรกที่เราทำมาก่อน นะคะรีด ไม่หลงนะคะเปิ้ลจะใส่ไส้เป็น ชีสนะคะเป็นชีสขาวธรรมดาของ ตุรกีใครจะใส่เป็นไส้ช็อกโกแลตนูเทลล่าครีมชีสอะไรได้หมดเลยนะคะมันใส่เป็นชีสขาวธรรมดาค่ะแล้วก็ห่อให้เรียบร้อย ครึ่งให้ดีแล้วก็วางเอาไว้นะคะส่วน2ก้อนเล็กนะคะครึ่ง ยาวๆเลย เปิ้ลจะครึ่งยาวประมาณ1คืบนะคะ แล้วทำแบบนี้ทำเป็นหูกระต่ายนะคะตรงนี้ทำเป็นแบนๆครึ่ง ประมาณ1คืบหูสองข้างไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะอันนี้แล้วแต่แล้วมาวางแบบนี้นะคะแล้วเรียงเอาไว้บนถาดอบนะคะเป็นรูปหูและหัวกระต่ายนะคะ แล้วก็เวลาวางเราก็วางแบบนี้นะคะเกยกันเอาไว้ทาน้ำนิดนึงที่ตรงด้านหูนะคะเขาจะได้ติดกับตรงหัวนะ จากนั้นก็ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วทั้ง5ชิ้นนะคะหูเนี่ยเราทำแบบโยไปโยมาก็ได้นะคะน่ารักดีประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราเอาไปพักนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอย่างที่บอกนะคะอยู่ที่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะก็พักรอบนี้นะคะประมาณ40นาทีคร่าวๆนะคะช้าเร็วกว่านี้อยู่ที่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเปิ้ลวางเตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอบนะคะทาหน้าด้วยไข่ที่เหลือจากตอนที่เราทำ แป้งนะคะผสมกับนมนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ทาบางๆนะคะด้านบน ใครอยากได้กระต่ายสีขาวๆใช้แป้งทำขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์โรยด้านบนแทนการทานมผสมไข่ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะน้องกระต่าย เดี๋ยวเราลองให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะแล้วค่อยแต่งหน้าด้านบนนะคะ ตอนนี้ขนมปังก็เย็นแล้วนะคะเปิ้ลจะใช้ เป็นอันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งหรือใครมีปากกาช็อกโกแลตก็ใช้ได้นะคะ แต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าน้องกระต่าย น่ารักแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ นุ่มแบบนี้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ไม่ค่อยอยากจะฉีกน้องเลยแต่ว่าจะให้ดูด้านในนี้ นุ่มแบบนี้เลยนะคะค่ะยังไงวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ